สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้มีเหรียญห้าสิบสตางค์มาแนะนำนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง อยากรู้ต้องดูด้วยนะครับ นี่นะครับห้าสิบสตางค์นะครับ นี่เลยทุกคน ชมดูใกล้ๆเลยนะครับ ด้านไหนมีมั่งนะครับ เป็นเก่าๆนะครับ เป็นพศเก่าๆนะครับทุกคน หายากนะครับ นะครับ น่าเก็บมากๆเลยนะครับเหรียญแบบนี้นะครับผม เหรียญห้าสิบสตางค์ของรัชกาลที่เก้านะทุกคน อ่านี่ด้านหน้านะครับ สวยมากๆเลยนะครับ เราไปดูด้านหลังกันนะครับผม นี่นะครับ รุ่นนี้ครับทุกคน ห้าสิบสตางค์นะครับ พศสองห้าสองสามนะครับ สองห้าสองสามนะครับผม นี่นะครับอย่าลืมนะครับทุกคน ห้าสิบสตางค์สองห้าสองสามนะครับ สวยมากๆเลยนะครับเหรียญ เป็นเหรียญเก่าแก่เหรียญที่น่าเก็บมากๆเลยนะทุกคน ห้าสิบสตางค์นะครับ สุดยอดมากนะครับ นี่เลยนะครับทุกคน สวยนะครับทุกคนเหรียญนี้ ขอบขอบ สวยงามมากๆเลยนะครับ ห้าสิบสตางค์นะครับพศสองห้าสองสามนะครับผม เหรียญที่น่าเก็บและน่าสะสมมากๆนะครับทุกคน สุดยอดเลยนะครับเหรียญนี้สวยมากๆเลยนะครับ น่าเก็บนะครับทุกคน โอเค นี่นะครับ สองห้าสองสามนะครับ ห้าสิบสตางค์รัชกาลที่เก้านะทุกคน นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ อันนี้ด้านหน้าของเหรียญนะครับ สุดยอดมากๆเลยครับ นี่เลย อย่าลืมนะครับผม เป็นแบบนี้นะครับเก็บไว้เลยนะครับผม ไทยรัชกาลที่เก้านะครับเป็นห้าสิบสตางค์นะครับผม โอเคเนาะ ด้านหลังนะครับดูกันอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับ ห้าสิบสตางค์นะครับ โอเค น่าเก็บมากๆเลยนะครับทุกคนห้าสิบสตางค์ เหรียญเก่าๆแบบนี้นะครับผมหายากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ฝากด้วยนะครับผม ในอนาคตหายากแน่นอนนะทุกคนแบบนี้ครับพศสองห้าสองสามนะครับโอเคแล้วไปดูกันอีกพศหนึ่งนะครับผม เราไปดู อันนี้ครับทุกคนอ่านี่นะครับ อันนี้อีกหนึ่งเหรียญนะครับผม เหรียญนี้อาจจะผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ยี่สิบห้าสตางค์นะทุกคนรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญนี้ยี่สิบห้าสตางค์นะครับทุกคน นี่นะครับ ยี่สิบห้าสตางค์นะครับผม อันนี้ยี่สิบห้าสตางค์ อันนี้ล้านหน้าเนาะ อันนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับน่าเก็บนะครับผม ยิ่งเหรียญสวยๆนี่คือน่าเก็บมากๆเลยนะครับ แต่เหรียญนี้ก็เก่าแล้วนะทุกคน โอเคเหรียญอันนี้เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับเหรียญตราแผ่นดินนะครับทุกคนนี่นะครับ ตราแผ่นดินนะครับ ยี่สิบห้าสตางค์นะครับ นี่ครับ นี่ครับ น่าเก็บมากๆเลยนะครับทุกคนพศ สองห้านะครับทุกคนพศสองห้าสองพันห้านะครับ ยี่สิบห้าสตางค์นะครับพศสองพันห้านะครับ สองห้าศูนย์ศูนย์นะครับผม ยี่สิบห้าสตางค์ตราตราแผ่นดินนะครับ นี่เลยสวยๆเลยนะครับ สวยงามมากๆเลยครับผม นี่นะครับอย่าลืมเลยนะครับผมเหรียญแบบนี้น่าเก็บจริงๆนะครับ ตราแผ่นดินนะครับทุกคนยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ลองเก็บลองสะสมกันไว้นะครับผมมีเยอะนะครับทุกคนยังมีเยอะนะครับมีสิทธิ์ลุ้นนะครับ เรามีสิทธิ์รวยเลยนะครับผม เหรียญนี้ก็น่าจะแพงนะครับทุกคน เป็น ตราแผ่นดินก็มีทั้งยี่สิบห้าสตางค์และ ห้าสิบสตางค์ก็มีนะครับผม เหรียญแบบนี้นะครับ นะครับตราแผ่นดินรัชกาลที่เก้านะครับผมพศสองห้า ศูนย์ศูนย์นะครับสองพันห้านะครับ ยี่สิบห้าสตางค์นะครับผม สวยงามมากๆนะครับน่าเก็บมากๆเลยนะครับผม อ่านี่ด้านหลังนะครับ สวยงามมาก สวยนะครับ หน้าหน้าหน้าด้านหลัง นี่ครับอันนี้ด้านหน้านะครับ แต่เหรียญนี้ผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับทุกคนอาจจะไม่ได้ใหม่อะไรมากนะครับ เหรียญที่เหรียญใหม่ๆหายากนะทุกคน ไม่ค่อยมีแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะผ่านการใช้งานนะครับเหรียญไม่ค่อยใหม่แล้วนะครับผม แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยจริงๆนะครับผม สุดยอดมากเลยนะครับ น่าเก็บมากๆเลยนะครับเหรียญแบบนี้นะครับทุกคน น่าสะสมจริงๆ นี่เลยนะครับซูมใกล้ๆเลยนะครับ เหรียญอาจจะไม่ได้ใหม่อะไรมากนะครับผม สองเหรียญนี้น่าเก็บมากเลยนะครับผม อ่านี่นะครับชัดมากเลยนะครับทุกคน นี่เลยนะครับ ยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ตราแผ่นดินนะครับผมพศ สองห้าศูนย์ศูนย์นะครับ สองห้าศูนย์ศูนย์นะครับผม โอเคนะครับ นะครับ สองห้าศูนย์ศูนย์นะครับสองเหรียญนะครับอย่าลืมนะครับทุกคน หน่อย นี่นะครับ ยี่สิบห้าสตางค์กับ ห้าสิบสตางค์นะครับยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์นะครับทุกคน เก่าแก่นะครับเหรียญหายากนะครับทุกคน นี่เลยนะครับผม ทั้งสองเหรียญเลยนะครับผมฝากด้วยนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับทุกคน ด้านหน้า ด้านหลัง นี่นะครับ นี่นะครับสองเหรียญนะครับผม โอเคนะครับผมอย่าลืมนะครับ สุดท้ายท้ายสุดก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เยอะๆนะครับทุกคน เป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปหน้าเรามีเหรียญอะไรมาแนะนำนะครับผม ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ฝากเหรียญด้วยนะครับผมสองเหรียญนี้น่าเก็บมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ